จะคบกันได้นานหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะนี่เป็นการ random นะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับเรื่องของความรักเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะอืมดูจากพลังงานต้องบอกเลยบางคนนะคุณคุณอาจจะเพิ่งมีรักครั้งใหม่นะหรืออาจจะเพิ่งได้เจอใครบางคนที่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจนะคะและตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองด้วยเนาะและตัวคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะก็ดูเหมือนเขาก็จะมีความ perfect มีความสมบูรณ์แบบในตัวเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันมันก็เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกสับสนว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้นานไหมนะหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีในครั้งก่อนมันทำให้คุณคาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่อยากจะทำให้มันดีขึ้นอยากจะเป็นการคบแบบคบคบกันไปคบกันแล้วแบบคบกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะมาดูกันหน่อยค่ะว่ามีโอกาสที่จะคบกันไปนานๆหรือเปล่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะเขารู้สึกยังไงกับคุณกันบ้างล่ะดูจากพลังงานต้องบอกว่า ความรู้สึกของเขาเอาจริงๆนะเขาก็ไม่ต่างจากคุณหรอกที่คุณกังวลเขาก็กังวลเหมือนกัน <laughs> นะเออนะไม่ใช่แค่คุณกังวลเขาก็กังวลเหมือนกันเขาก็สับสนเหมือนกันว่า มันจะเป็นไปได้แบบยาวๆนานๆไหมนะคือต้องบอกว่าต่างคนต่างมีความกลัวมีความกังวล เหมือนกันเพราะอะไรต่างคนต่างก็อยากจะมีความรักที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีเช่นเดียวกันเออทีนี้จะไปกันได้นานไหมล่ะขอดูหน่อยสิถ้าต่างคนต่างกลัวแบบเนี้ยจะไปได้นานไหมดูจากพลังงานถามว่าจะไปได้นานไหมต้องบอกว่ามีโอกาสนะเออ เนื่องจากทั้งคู่ทั้งคุณและเขาต่างก็มีความคาดหวังกับความรักครั้งนี้อยากจะทำให้มันดีที่สุดนี่คือข้อดีนะคะ ข้อดีคือความตั้งใจอยากจะทำให้ความรักครั้งนี้มันดีที่สุดเมื่อคุณมีความตั้งใจที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันดีที่สุดทั้งคู่เนี่ย ความตั้งใจเนี้ยมันจะทำให้ทั้งคุณและเขาพยายาม ประคับประคองหรือว่าดูแลทนุถนอมความรักของคุณทั้งสองคนให้ดีที่สุด สิ่งสำคัญและสิ่งจำเป็นที่จะต้องต้องทำร่วมกันก็คือ ความตั้งใจเนี่ยดีแล้วแต่อย่ากดดัน อืมความตั้งใจดีแล้วแต่อย่ากดดันหรือว่าอย่า กลัวหรือว่ากังวลจนมากเกินไป นะอย่าคิดลบนะพยายามมองมองด้วยทัศนคติที่ดีเชื่อมั่นความเชื่อมั่นต่างหากที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักไปกันได้ตลอดรอดฝั่งเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าจะไปได้นานไหมมีโอกาสสูงมากเลยยิ่งคุณคิดดีพูดดีทำดีต่อกันมากขนาดไหนและทำทุกวันให้เป็นวันแห่งความสุขวันแห่งความประทับใจมากมายขนาดไหนเนี่ยยิ่งคุณทำให้ทุกวันมันเป็นวันพิเศษวันแห่งความสุขเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยต้องบอกเลยมีโอกาสไปกันได้ยาวนานมากอยู่กันจนแก่จนเฒ่าอ่ะดูสิ แน่นอนยินดีด้วยนะคะ